ก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับก็จะนำท่านนะครับที่ชื่นชอบในการศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับปัญหานะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ของท่านได้นะครับ นะช่วงนี้นะครับมันเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ นะก็จะมีมรสุมหลายลูกเข้ามานะฮะทำให้ถนนเนี่ยนะครับเปียกแฉะ การขับขี่เนี่ยก็อาจเกิดอันตรายได้ง่าย นะครับ ก็ด้วยความห่วงใยนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกัน แต่ก็ในฐานะเป็นครูผู้สอนนะครับ ก็มีความห่วงใยนะครับนะตามภาษาครูกับศิษย์อะไรแบบนี้นะครับ หรือท่านใดจะบอกว่าไม่นับถือว่าผมเป็นครูเป็นอาจารย์อะไรก็แล้วแต่นะครับนะเราไม่ว่ากันนะฮะ ยางเนี่ยนะครับมันเป็นส่วนนะครับที่ต้องสัมผัสกับพื้นถนนตลอดเวลา นะถ้าไม่มียางไม่มีล้อรถของท่านเนี่ยต่อให้ท่านโมดิฟายเครื่องยนต์มาแรง ทำความเร็วได้มากมายแค่ไหนมันก็เอารถไปใช้งานไม่ได้ นะครับจะขับช้าขับเร็วนะครับยางก็ต้องกลิ้งไปบนพื้นถนนต้องสัมผัส ต้องพบเจออะไรมากมายตลอดอายุการใช้งานของเขานะครับ ทีนี้ปัญหาที่จะมาให้ดูวันนี้นะครับหลักๆเลยก็คือเรื่องของยางเนี่ยมันบวม ซึ่งเวลายางมันบวมเนี่ยนะครับเวลาขับขี่ไปเนี่ยมันจะเกิดอาการเด้งสั่นส่ายล่อนนะเกิดได้หลายอย่างนะครับแล้วแต่ว่าบวมตรงจุดไหนอย่างไร ซึ่งเดี๋ยวในเคสเนี่ยในกรณีเนี่ยเดี๋ยวครูมีให้ดูอยู่2เส้น นะฮะ ซึ่งการบวมของยางเนี่ยนะครับครูอธิบายดังนี้นะครับว่า มันจะบวมจากยางปกติกับการบวมที่เกิดจากการปะมานะครับ เดี๋ยวครูเริ่มที่เส้นอันนี้นะเส้นใหญ่นะครับนะ ยางเส้นใหญ่เส้นนี้นะครับตรงที่ครูทำเครื่องหมายดอกจันเอาไว้เนี่ยนะครับอันเนี้ยคือจุดที่ยางเนี่ยมันบวม นะครับ มันอาจจะบวมเนื่องจากว่าเกิดความผิดพลาดมาจากโรงงานผู้ผลิต เกิดจากการใช้งานหรืออายุการใช้งานก็แล้วแต่แต่ก็คือถือว่ามันบวม แล้วยางนอกเส้นนี้นะครับยางนอกเส้นนี้ ด้านในเนี่ยยังไม่มีการปะ นะยังไม่มีการปะมานี่นะฮะจุดที่มันบวมนี่นะเดี๋ยวครูลองนิ้วกดเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวเส้นนี้ล้มไปก่อนนะครับนี่นะฮะบวมปูดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาขับขี่เนี่ยก็คือจะรู้สึกได้ว่ามันกระเด้ง นะเดี๋ยวครูให้ดูด้านในนะครับด้านในนี้ไม่มีแผลปะนะครับ นะยังไม่มีการปะ แต่ว่ายางบวม เพราะฉะนั้นนะครับท่านที่บอกว่ารถของท่านเวลาขับขี่ไปเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันกระเด้งกระเด้งเนี่ย ในวันว่างๆถ้ารถของท่านมีขาตั้งคู่ท่านก็ลองตั้งขาตั้งคู่ แล้วท่านก็ลองไปหมุนล้อนะครับแล้วก็ดูยางของท่านว่า มันมีอาการบวมลักษณะอย่างนี้ไหม นี่ขนาดเรายังไม่ได้เติมลมนะครับมันยังบวมปูดขึ้นมาขนาดนี้เลย ถ้าเติมลมเนี่ยมันจะบวมปูดขึ้นมาเยอะกว่านี้อีก นะแล้วก็เป็นอันตรายนะครับมันสามารถที่จะแตกหรือระเบิดได้ ถ้ามันแตกหรือมันระเบิดในขณะที่รถของท่านจอดอยู่ที่บ้านเฉยๆเนี่ยก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเกิดมันแตกหรือระเบิดในขณะที่ท่านขับขี่อยู่เนี่ย อันตรายนะครับครูได้แค่เตือนท่าน นะครับ เส้นแรกนะครับ ยางไม่ได้ปะนะแต่บวมนะครับ โอเคนะทีนี้ไปดูเส้นที่สอง นะเส้นที่สองนะครับอันนี้นะครับยางบวม เนื่องจากว่าผ่านการปะ นะครับซึ่งการปะไอยางแบบจุบเลดเนี่ยนะครับก็จะมีปะอยู่สองแบบคือปะแบบแทงไหม กับปะแบบสติม นะครับ ทีนี้ยางเส้นนี้นะครับมันมีแผลอยู่ตรงนี้ นะอันนี้ครูไม่แน่ใจว่าเราจะเห็นไหมเนี่ยนะฮะมันจะมีบาดแผลอยู่นะครับ พอมันมีบาดแผลอยู่นะครับทีนี้บางคนก็บอกว่า ยังเห็นว่ายางเส้นเนี้ย ยังมีร่องยังมีดอกลึกอยู่เลยนะครับจะใช้ต่ออย่างเงี้ยนะฮะก็เอายางเส้นเนี้ยไปทำการปะเดี๋ยวครูให้ดูแผลปะนะครับ เนี่ยท่านเห็นแผลปะไหมครับน่ะแผลปะ ทีนี้เวลาเขาจะปะเนี่ยนะครับเขาจะต้องนะครับเอาตัวลูกหนูนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตทิ้งอย่างนี้นะต้องมีการเจียข้างในเนี่ยนะครับเจียข้างในตรงเนี้ยผิวข้างในเพื่อทำความสะอาด หลังจากนั้นจะใช้กาวและแผ่นปะมาปะหรือจะใช้สติมด้วยความร้อนอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ที่แน่ๆคือจะต้องมีการเจียทำความสะอาด เมื่อมีการเจียและทำความสะอาดพื้นผิวยางทางด้านในเนี่ย ก็จะทำให้โครงสร้างของยางตรงเนี้ยมันบาง ท่านเข้าใจนะฮะต้องมีการเจียทำความสะอาดจะทำให้พื้นผิวยางและโครงสร้างตรงนี้บาง เสร็จแล้วก็แผ่นปะเนี่ยปะลงไป นะ กรณีแบบนี้อาจจะไม่ได้เกิดทุกคันนะครับนะย้ำนะครับอาจจะเกิดขึ้นเป็นแค่บางคัน บางร้านอาจจะมีฝีมือและประสบการณ์ชำนาญนะครับบอกทำมาเยอะแยะแล้วเนี่ย ปะแบบนี้ก็ไม่เห็นมันบวมเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ไปโจมตีหรือโทษ ร้านปะยางนะ ไม่เกี่ยวกันนะครับแยกด้วยนะครับ นะตรงนี้นะนี่เดี๋ยวครูเอาหงายขึ้นมานะครับเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นหลังจากปะเสร็จเนี่ยนะครับถ้าเราดูผิวเผินเนี่ย คือมันก็ไม่มีอะไรเหมือนยางปกติ แต่พอเวลาเราเติมลมยางไปนะครับเนื่องจากโครงสร้างยางตรงจุดที่มันเป็นดอกจันเนี่ยคือมันบางละ นะพอเราเติมลมเข้าไปปุ๊บมันจะปูดออกมานะครับก็คือเกิดการบวม นะเวลาขับขี่ท่านก็จะรับรู้ได้ว่ามันเกิดอาการกระเด้ง นะนี่คือในกรณีที่สองนะครับมันบวมเนื่องจากว่า ปะ มานะครับปะยางมา อ่ะทีนี้ก็ไปดูเส้นอื่นบ้าง นะครับ ไม่ได้สนใจเรื่องยี่ห้อยางอะไรนะครับไม่ได้เกี่ยวนะฮะอันนี้นะครับถ้าสังเกตดูนะครับเดี๋ยวครูจะมาทางด้านนี้ ด้านนี้กันแล้วกัน นะครับเราก็จะเห็นว่ายางเนี่ยนะครับมันสึกเป็นลอนๆเป็นคลื่น นะครับทั้งเส้นเลย นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเวลาขับขี่ไปเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามันเกิดการสั่นสะเทือน หรือบางทีไม่ต้องขับขี่นะครับถ้ายางสึกเป็นลอนๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นคลื่นอย่างเงี้ย เราเอารถของเราเนี่ยไปเข็นบนพื้นปูนเรียบๆหรือพื้นยางมะตอยก็ได้เรียบๆเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า มันมีอาการกระเด้งดึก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 ถ้ายิ่งเข็นเร็วๆยิ่งรู้สึก อันนี้คือเกิดจากว่าผลิตมาไม่ดีโครงสร้างไม่ดีวัตถุดิบไม่ดี การขับขี่ไม่ดีรถของท่านมีปัญหาอะไรนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ให้ดูเนี่ยนะเนี่ยจะเป็นลอนๆๆๆอย่างนี้นะครับ นะฮะ อันนี้เขาก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่าขี่แล้วมันเกิดการสั่นสะเทือน โอเคนะได้ไปอีกความรู้หนึ่งแล้วนะครับอ่ะ ทีนี้ไปดูเส้นถัดไป ทีนี้เส้นนี้นะครับยางเส้นนี้นะครับไม่ได้บวมไม่ได้สึกเป็นคลื่นเป็นอะไรนะครับ แต่เนื่องจากว่าผ่านการใช้งานมานานนี่นะครับจะเห็นว่าเห็นไหมฮะ มันเกิดการปริแตกตามร่องตามลายยางนะครับ เนี่ยนะเลาะที่นิ้วครูชี้เนี่ยมันปริมันแตก นะ เวลามีประชาชนเนี่ยนะครับเขามาขอรับบริการที่โรงเรียนนะครับครูไปตรวจสอบให้ครูก็จะแจ้งว่า อันเนี้ยยางเนี่ยมันปริแตกนะครับ ซึ่งมันอาจเกิดอันตรายต่อการขับขี่ได้ ส่วนท่านเจ้าของรถหรือผู้ขับขี่เนี่ย เขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนคือเรื่องของเขา นะ เราทำหน้าที่ของครูเราทำหน้าที่ของช่างที่ดีนะครับคือบอกหรือเตือนเขา นะเราเปลืองน้ำลายนิดหน่อยนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยมันจะช่วย save ชีวิต save อนาคตของเขาได้ นะอย่าไปคิดแต่เพียงว่าเขามาให้เราทำแค่นี้คือเราก็บอกมันแค่นี้จบหน้าที่ของเรา นะคุณเป็นช่างคุณมีความรู้ นะครับพูดนิดพูดหน่อยอธิบายเขาเขาจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็เรื่องของเขา นะทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์นะครับ โอเคนะ อย่างที่ครูแจ้งถ้ารถของท่านนะครับสภาพยางท่านเนี่ยแตกอย่างนี้นะฮะทั้งเส้นเลยนะครับท่านไม่เปลี่ยนไม่มีใครเขาว่าอะไร อนาคตของท่านชีวิตของท่านก็ฝากเอาไว้กับยางเนี่ยนะครับเวลาท่านเอารถไปวิ่งใช้งาน อ่ะมาดูเส้นสุดท้าย นะครับอันนี้เส้นสุดท้ายนะครับก็เป็นของน้องพนักงานเซเว่นนะครับ ก็ขยันนะครับเรียนหนังสือด้วยแล้วก็ทำงานเซเว่น ครูไม่รู้นะทำ part time หรือ full time ยังไงนะครับ รู้แต่เพียงว่าเป็นพนักงานเซเว่นแล้วก็เรียนหนังสืออยู่แถวแถวโรงเรียนเนี่ยนะครับ ก็เอารถมาให้ครูดูหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ยางมันรั่วไปปะที่ร้านมานะครับเปลี่ยนยางไป2เส้นละยางใน ขี่แป๊บเดียวรั่วอีกเหมือนเดิมนะครับก็เลย นะเข็นมาที่โรงเรียน นะครับ ก็ให้ดูนะครับอันนี้ตรงที่ครูทำดอกจันเอาไว้ เนี่ยท่านเห็นไหมครับ มันมีลักษณะเป็นแผลอยู่ทางด้านข้างตรงเนี้ย เนี่ยแผล ซึ่งแผลนี้ครูก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกิดจากการที่เจ้าของรถเนี่ย ไปขับแล้วก็ไปเบียดอะไรมา หรือว่าเกิดจากการกระทำของฝีมือมนุษย์ นะครับ สภาพยางโดยด้านนอกเนี่ยนะครับยังดีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นร่องยางดอกยางนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเช็คการสึกหรอของยางเนี่ยนะครับตรงสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ TWI นะครับ นะย่อมาจากคำว่า Tread Wear Indicator จุดที่ใช้ในการตรวจสอบการสึกหรอของยางนะครับ พอเรามองจากจุดนี้ไปเนี่ยนะครับเราจะเจอตรงเนี้ยนะครับเขาจะเรียกว่าที่นิ้วครูชี้เนี่ยเขาเรียกว่าสะพานยาง ซึ่งเส้นเนี้ย สะพานยางก็ยังไม่สึกยางเนี่ยโดยรอบเนี่ยก็คือดูดีนะครับอยู่ในสภาพดี แต่ตอนที่ครูมาถอดเปลี่ยนยางให้น้องเขาเนี่ยนะครับครูก็เจอปัญหาตรงนี้ นะก็เลยแจ้งเขาไปว่า นะตรงแก้มยางเนี่ยนะครับ แก้มยางเนี่ยมันไม่ได้ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ นะเวลาเราเติมลมเข้าไปนะครับแล้วมีน้ำหนักบรรทุกเยอะๆเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันอาจจะฉีกขาด แล้วก็ไปเสียดสีกับยางใน นะทำให้ยางในเนี่ยเกิดบาดแผลได้ นะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าก็ตัดยางในอีกเส้นหนึ่งมาลองนะครับอันนั้นก็รู้และเข้าใจนะครับ นะแต่ผมพูดถึงในสภาพเดิมๆอยู่ นะฮะน้องเขาก็เลยไปปรึกษาทางพี่สาวเขานะครับก็เลยตัดสินใจเนี่ยคือเปลี่ยนไปเลยทั้งยางนอกและยางในนะ ถ้าอย่างเงี้ยเวลาเขาเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะครับคือครูก็จะคืนเขา แต่โดยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเอากลับกัน นะครูก็จะกองทิ้งไว้ที่หน้าห้อง ซึ่งบางครั้งก็จะมีคนที่มีรายได้น้อยนะครับ แล้วเผอิญว่ายางรถของเขาเนี่ยยางรั่วยางแบนมา แล้วก็ มาขอใส่ยางพวกนี้คือไม่ซื้อใหม่ นะถามว่าครูให้เขาไหมคือครูก็ให้นะ แต่ครูก็จะบอกเขาก่อนว่ายางเนี่ยมันมีบาดแผลอย่างนี้นะ ถ้าท่านเอายางเหล่านี้ไปใส่เนี่ย แล้วประสบอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับตัวครูนะครับ นะเข้าใจนะครับเนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับมีรายได้ไม่เท่ากันนะฮะบางคนก็ร่ำรวยบางคนก็ขาดแคลน นะแต่อย่างที่ครูแจ้งไปว่าครูก็ทำหน้าที่ของการเป็นครูแล้วก็เป็นช่างก็คือบอกก่อนว่า มันอาจเกิดอันตรายได้ นะครับ ท่านอยากจะเอาชีวิตของท่านอนาคตที่เหลือนะครับมาฝากไว้กับยางที่มัน สึกหลอเยอะๆมันแตกมันฉีกมันขาดนะครับก็เรื่องของท่าน ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของยางนะครับใช้เวลาไปประมาณ15 นาที นะก็ฝากเอาไว้ นะครับฝนตกนะครับถนนเปียกแฉะก็ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังนะครับ ขับลดความเร็วลงมาหน่อยแล้วในวันว่างๆก็อย่าลืมไปตรวจสอบสภาพยางของท่าน นะครับ นะยางรถใช้งานทั่วๆไปนะครับสตาร์ทเริ่มต้นที่เส้นละ200กว่าบาทขึ้นไป อันนี้คือไม่ได้รวมค่าแรงในการถอดใส่นะครับนะฮะ ย้ำนะยางรถใช้งานทั่วๆไปนะครับ ถ้าเป็นยาง tubeless อันนั้นก็ต้องอีก rate ราคาหนึ่งถ้าเป็นยางเรเดียลก็อีก rate ราคาหนึ่งนะครับ โอเคนะครับนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ อย่าลืมนะครับ ลองไปสำรวจดูยางรถของท่านทั้งล้อหน้าล้อหลังด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ สวัสดีครับ